ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสรุปประวัติศาสตร์สมัยสุโขทัยนะคะคือก็จะมีการสถาปนาภูมิปัญญา ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แล้วก็การปกครองและเศรษฐกิจนะคะ ในส่วนแรกเป็นส่วนของภูมิปัญญาไทยนะคะ ภูมิปัญญาไทยเนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็น 2 แบบ ก็คือแบบชาวบ้านและแบบภูมิปัญญาไทย ภูมิปัญญาแบบชาวบ้านพูดง่าย ๆ เลยก็คือ ชาวบ้านหรือว่าคนกลุ่มหนึ่งชุมชนหนึ่งเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเกิดปัญหาขึ้นมา เขาก็เลยคิดวิธีที่จะแก้ปัญหาในชีวิตเขานะคะก็คือชาวบ้านเนี่ยคิดขึ้นมาเนี่ยเพื่อแก้ปัญหาในชีวิต ก็เลยเป็นภูมิปัญญาแบบชาวบ้าน แต่มันแตกต่างกับภูมิปัญญาไทยแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ ภูมิปัญญาไทยเนี่ยมันคือความรู้ความสามารถโดยส่วนรวมที่เป็นที่ยอมรับของคนในชาติ หมายถึงว่าภูมิปัญญาไทยเนี่ย แสดงว่าคนไทยทุกคนเนี่ยยอมรับในสิ่งนั้นใน วัฒนธรรมนั้นหรือว่าวิธีการนั้น แตกต่างกับแบบชาวบ้านนะคะ แบบชาวบ้านก็คือเขาไม่ซีเรียสเรื่องกฎเกณฑ์ไม่ซีเรียสเรื่องการยอมรับ เขาแค่สร้างหรือว่าคิดขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันก็แค่นั้น นะคะความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมันคือการค้าขาย แต่ว่าสมัยสุโขทัยเนี่ยที่มันเด่นๆเลยที่มันสำคัญเลยก็คือ เขาจะค้าขายกับประเทศจีนโดยการขายพวกเครื่องบรรณาการ เครื่องปั้นดินเผา ต่อมา การปกครองนะคะ ในรูปแบบของการปกครองเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ช่วงก็คือช่วงตอนต้นกับช่วงตอนปลาย ช่วงตอนต้นเนี่ยจะเป็นช่วงของพ่อปกครองลูกก็คือพระมหากษัตริย์กับประชาชนเนี่ยจะใกล้ชิดกันมากนะคะ ซึ่งแตกต่างกับปัจจุบันอย่างสิ้นเชิงนะคะ ก็คือปกครองแบบพ่อปกครองลูกเลยก็คือสนิทค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีชนชั้นมากนะคะ พระมหากษัตริย์เนี่ยจะมีฐานะที่ปกป้องเราเนี่ยสูงที่สุด อันนี้เป็นเรื่องปกติ และประชาชนเนี่ยเวลาที่ประชาชนมีปัญหาเดือดร้อนเนี่ยก็ยังจะสามารถไปสั่นกระดิ่งเรียกพระมหากษัตริย์มาช่วยได้นั่นเองค่ะ ที่เด่นๆเลยก็คือสมัยตอนต้นเนี่ยพระมหากษัตริย์เนี่ยจะใกล้ชิดกับประชาชนมาก ต่อมานะคะในสมัยของธรรมราชาก็คือสมัยตอนปลาย ปีพศ 1841 ถึงพศ 2006 นะคะ พระมหากษัตริย์เนี่ยจะอยู่ในพิธราชธรรมเหมือนกัน จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนายึดหลักธรรมของพระพุทธศาสนา เริ่มตั้งแต่พระธรรมราชาที่1ถึง4เลยนะคะ ต่อมาเป็นส่วนของเศรษฐกิจนะคะ เศรษฐกิจเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น 2 แบบก็คือภายในและภายนอกของอาณาจักร ง่ายๆเลยก็คือภายในเนี่ยคือการ ค้าขายกันในประเทศนะคะ เสรีแบบตลาดประสาน ซึ่งได้มาจากรูปแบบของสเปนหรือรัสเซียนะคะ ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีการเก็บภาษีเหมือนสมัยนี้แน่นอน เป็นการค้าขายแบบเสรีเหมือนชาวบ้านปกติทั่วไปนะคะ ส่วนภายนอกนะคะก็คือการค้าขายกับต่างประเทศนั่นเอง ก็จะมีสินค้าที่ออกส่งเด่นๆเลยก็คือเครื่องเทศของป่าแล้วก็เครื่องปั้นดินเผานะคะ รู้สึกว่าสมัยนั้นเนี่ย เขาจะแบบหาได้แต่ของป่าเครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่นะคะเขาก็จะขายออกให้ต่างชาติเยอะ ส่วนสุดท้ายนะคะ การสถาปนา คนที่สถาปนาสุโขทัยขึ้นมาก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์หรือว่าพ่อขุนบางกลางหาวชื่อเดิมนะคะ ก่อตั้งตั้งแต่ปีพศ 1780 เลยนะคะ ซึ่งการ ระบบการปกครองของพ่อปกครองลูกเนี่ยเพิ่งเริ่มเมื่อ 1792 นะคะ แสดงว่าก็ก่อตั้งก่อน แล้วก็ใช้มาก่อนจนจะเพิ่งมีการปกครองแบบพ่อปกครองลูกนะคะ ซึ่งพ่อขุนศรีอินทราทิตย์เนี่ยก็ได้สร้างแล้วก็ขยายอาณาเขตออกไปอย่างกว้างขวางจนถึงปัจจุบันค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับประวัติศาสตร์สมัยสุโขทัยขอบคุณค่ะ